ได้อะไรกินคะ
แกงป่าปลาดุกนา
แกงป่าปลาดุกนา โอ้
ก็ใบหนวด
แกงป่าปลาดุกนาค่ะ พ่อบ้านกำลังทำแกงป่าปลาดุกนา อันนี้ยังไม่ต้องคนใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะคาวเหรอ
ล้างน้ำเกลือ
น่ากินมาก นานๆทีเนาะจะทำเมนูนี้เนาะ แกงป่าปลาดุกนา ได้ปลาได้ปลาดุกนามา สามตัว สี่ตัว ห้าตัว เออ ใส่มะเขือนั้นด้วยอร่อย มะเขือเปราะ ใส่อะไรใบโหระพาเหรอ
กะเพรา
ใส่กะเพรา ไม่ใส่ใบโหระพาเหรอ ใส่กะเพราเหรอ
สูตรมันเลย
นานๆทีได้กินแกงปลาแกงป่าปลาดุกนาค่ะ เพราะว่านานๆที่จะได้ปลาดุกนามาเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นปลาดุกนู้นมันจะไม่อร่อยเนาะ มันต้องเป็นปลาดุกนานะคะ ถึงจะอร่อย ได้ปลาดุกมาอยู่สามสี่ตัวก็เลย ทำแกงป่าดีกว่าเนาะ นึกเมนูนี้ได้ ใส่มะเขือ ใส่มะเขืออย่างเดียวเหรอ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวด้วย ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ค่ำๆต้องรีบทำกับข้าวหน่อย
มะเขือแช่น้ำเกลือ
มะเขือต้องแช่น้ำเกลือนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันดำ
ไม่ให้มันดำ
ใช่ ดำแล้วมันจะไม่น่ากิน แช่น้ำเกลือมันจะได้ขาวสวย ไม่แช่น้ำเกลือหั่นแป๊บเดียวดำเลย ใช่ แช่น้ำเกลือแล้วก็ล้าง มะเขือไออะไรนะ ไอ ถั่วฝักยาวต้องใส่ทีหลังเพราะมันเปื่อยง่าย ตอนค่ำฝน ฝนจะตกบ่อยๆเนาะ ค่ำๆก็เลยต้องรีบทำกับข้าว เย็นก็จะได้ รีบกิน ฝนตกมานี่โหแต่ละทีไม่ใช่ว่า ธรรมดานะ ตกหนักด้วย ตกหนัก ฝนตกหนักนะ ตอนค่ำก็เลยต้องรีบทำกับข้าว แกงปลาดุกนา แกงป่าปลาดุกนา เดี๋ยวมาดูตอนใกล้เสร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะไม่คนเนาะ เดี๋ยวมันจะคาวนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ ไม่ต้องคนก็ได้นะคะ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้สักพัก เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ให้ให้เนื้อปลากับมะเขือสุกก่อนเนาะ แกงปลาดุกนาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงปลาดุกนาใส่มะเขือใส่ถั่วฝักยาวว้าวเนาะแกงแกงป่าปลาดุกนา
แกงป่าแกงป่า
พูดผิดนะคะขออภัย แกงปลาดุกนา ใส่มะเขือใส่ถั่วฝักยาวน่ากินมากค่ะทุกคน ว้าว ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักแรงไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันจะเปื่อยนะคะ นี่ปลาดุกนาด้วยนะทุกคนอร่อยนะคะปลาดุกนานะคะ มันไม่เหมือนปลาดุกเลี้ยงหรืออะไรอย่างงี้นะ นี่แหละค่ะทุกคนมากินด้วยข้าวด้วยกันนะคะ แกงป่าปลาดุกนา มากินข้าวด้วยกันจ้า